อ้าว ค่ะจบ สรันเฮโย
การแสดงของเรากว่าจะจบแหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปค่ะลูกอย่าเพิ่งไป
ขอบคุณนะคะ จะไปไหนนะคะจะไปไหนนะคะ
เดี๋ยวถามก่อนขึ้นมาทำอะไร ดิฉันขอจิกกัดก่อนกรรมการก่อนละกัน
เข้าใจเวลาการซ้อมมันนานมากนับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4งงมากเลย
มาทำอะไรกันเอ่ย
ซ้อมกันนานมาก
ตอบวันเดียว
คิดนานไหมคะสำหรับการแสดงเอารับพวงมาลัย
รับพวงมาลัยถวายพบศาลพระภูมิด้วยค่ะลูก
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำคอมเมนต์ดีกว่าของคณะกรรมการท่านแรก
ขอฟัง commentator ก่อน อ่ะเราจะฟังจากใครก่อนพี่เก๋
กิติมาศักดิ์ก่อนสิคะ
ให้กิติมาศักดิ์ก่อนแล้วกันนะครับ พีเตอร์ของเรา
คือ พี่
พีเตอร์แสง พีเตอร์แสง
คะคือเก๋ขอคืองะขอแบบว่าคิดยังไงพูดอย่างนั้นเลยค่ะพี่
ไม่ตะกี้นี่ชื่อทีมอะไรนะครับ
โคโยตี้กระทิบไลฟ์
โคโยตี้คาทิปไรส์ค่ะ
ผมก็รอโคโยตี้อยู่มาอย่างครับ
เนี่ยโคโยตี้ค่ะ
ก็
ให้เขารับรางวัลก่อน
ให้ก็
คุณพี่คิดยังไงชูป้ายได้เลยค่ะ
โอ้ อันนี้เขาเตรียมกันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โหวตเขาโหวตอ่ะเราได้คะแนนโหวตจากพวงมาลัยด้วยค่ะพี่
อ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย
เอาพร้อมรับคอมเมนต์ด้วยค่ะเชิญหันหน้าไปทางคณะกรรมการ
แหมใครจะกล้าคิดเอาพวงมาลัยศาลพระภูมิมาห้อยให้ เดี๋ยวนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวกระติบออก
อ่ะเดี๋ยวนิดนึง นั่นนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการพี่แสงของเราก่อนพี่แสงของเราก่อนอ่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ไหวไหมเอ่ย
ไม่ผมรอโคโยตี้อยู่ยังไม่ออก
รอโคโยตี้
ยังไม่จบใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่โคโยตี้น่าจะเป็น
สับขาหลอก
คุณสตรีมีสเต็ปมากกว่านะ
อุ้ยแรง
โลด กุลสตรีขอใช้ได้ไหมคะเนี่ยกุลสตรีมีสเต็ปเนี่ย
ซ้อมมานานไหมครับน่าจะนานนะ
2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมง นึกว่าหลังเลิก
ไม่ต้องอายค่ะ
2 ชั่วโมงค่ะ
งาน
งง
ก่อนเริ่มงาน2 ชั่วโมงค่ะ
ก็โอเค
คอมเมนต์ว่าไงไหมคะ
ก็โอเคครับน่ารักดีรักออกแนวไทยๆใช่ใช้ได้ครับ
สรุปว่าดี
ขอป้ายด้วยครับขอป้าย
สรุปว่าดี ขอป้ายค่ะสีเขียวสีแดงดี
มีเขียวกับแดง
ต้องจูป้ายด้วยค่ะพี่
เดี๋ยวขอเป็นมาตรฐานอันแรกก่อนเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าต่อไปเป็นยังไง
ขอมาตรฐานก่อน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับพี่แสง
ต่อไปขอเป็นพีเตอร์เบนซ์ของเราแล้วกัน
ปีเตอร์เบนซ์ก่อนดีกว่าค่ะปีเตอร์เบนซ์
วันนี้ให้ชื่อเบนซ์วันหนึ่งดูรองเท้าของพี่เบนซ์นะคะ ลุยน้ำท่วมมาเองเลยค่ะหนีน้ำท่วมมาจากกรุงเทพ
อ่ะพี่เบนซ์ค่ะพี่เบนซ์เชิญคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ก็
สำหรับสองสาว
ระยะเวลาที่ซ้อมก็แค่ 2 ชั่วโมงอะนะแต่ก็น่ารักดีเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนี้ไม่ค่อยจะชอบอนุรักษ์พวกของไทยๆสักเท่าไหร่พี่คิดว่าเออดีอ่ะเขาก็น่ารักดี
ดังนิดนึงค่ะ ใช่ กราบเลย อ๋อ วันนี้พี่
แหม
โอ้
เบนซ์
มารยาทงามด้วยค่ะ
ตายมีมารยาทด้วย
มาแปลก
มารยาทงาม
พี่เบนซ์ไม่กัดด้วย พี่เบนซ์มาแปลกอ่ะเอาพี่ยนต์กันดีกว่าเรามาที่พี่ยนต์กันดีกว่า
พี่ยนต์ไปแล้ว
พี่ยนต์ยังค่ะของพี่ยนต์ก่อน
อ๋อพี่ยนต์ยัง อ๋อ
ไม่จะไปยุ่งกับบอสฉันนะ
เพื่อนพนักงานครับ ผมเพิ่งรู้วันนี้นะว่าเรามีพนักงานที่ หน้าตาคมๆสวยๆน่ารักอยู่อีกหลายท่าน
ดีใจกันใหญ่
ปรบมือให้เขาหน่อยครับเสียงปรบมือให้เขาหน่อย
อ่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ก็เอาพอดีนักแสดงบอก
นะครับหลุดแล้วนะครับหลุดแล้วนะฮะ
ว่าเสียงปรบมือไม่พอขอพวงมาลัยด้วย
ก็ นะครับดูจากชุดนะเพราะว่ากรรมการเนี่ยเขาให้มาต้องให้คะแนนทั้งหมด3หัวข้อเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงเขาดูจากความคิดสร้างสรรค์ ความสามัคคีพร้อมเพรียง แล้วก็เครื่องแต่งกาย นะดูจากชุดเนี่ย นะครับกรรมการให้เต็มร้อย
จัดเต็มไปค่ะ
นะฮะถือว่าพร้อมเพรียงปรบมือให้หน่อยครับเรื่องชุดนะ ความพร้อมเพรียงนะครับ เยี่ยมใช้ได้กรรมการได้ยิน1 2 3 4 5ตลอด
ใช่
นะฮะ ถือว่ามีการเตรียมมา สองท่านเนี่ยนะครับไปออกบูธงานกาชาดกันบ่อยแล้วรู้สึกว่าจะไปเก็บตัวใช่ไหมครับ เก็บตัวด้วยกันเก็บตัวด้วยกันแล้วมีการซ้อมนะฮะ ก็ถือว่าข้อนี้ก็ความสามัคคีก็ใช้ได้นะถือว่าคะแนนดีทีเดียว นะครับแล้วความคิดสร้างสรรค์ ในกระติบมีอะไรบ้างครับ
ในกระติบมีอะไร
ในกระติบ
ในกระติบ
คะลูก
มีอะไรบ้างคะลูก
มีอะไรไหมครับ มือโทรศัพท์มือถือ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อยนะครับโทรศัพท์มือถือนะก็
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถอย
ด้านของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมใช้ได้นะฮะ ก็ถ้าเรามีพนักงานอย่างนี้ทุกคนนะครับที่ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์นะผมเชื่อว่า องค์กรของเราเนี่ยจะไปได้ดีแล้วก็วันนี้นะครับเขาพยายามเต็มที่ปรบมือให้เขาหน่อยครับ
ขอเสียงดังๆด้วยค่ะ ต่อพี่กิตเลย
คนสุดท้ายพี่เตอร์กิจ
ครับของผมนะครับถ้าจะให้ บอกว่า ในสงวนยางยนต์ชุมพรครับมีสาวเซ็กซี่อยู่กี่คน ผมเชื่อว่าสองคนนี้ก็อยู่ในนั้น
โอ้โห
นะครับ
มองข้ามฉัน
ขอเสียงปรบมือให้กับความเซ็กซี่ของเขานะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ที่ผ่านมานะครับเท่าที่ผมเข้ามาทำงานที่นี่นะครับก็ แต่ภาพวันนี้ภาพที่ผมเห็นวันนี้เปลี่ยนไปเยอะนะครับไม่เหมือนกับภาพลักษณ์ที่ผ่านมากับสาวเซ็กซี่นะครับเป็นสาว เรียบร้อย ลำเซิร์กระติบได้นะครับ ในส่วนของความพร้อมเพรียงนะครับก็ขอนิดนึงนะครับเพราะว่าแม้แต่ว่าจะนับ1 2 3 4แล้วก็ยังไม่พร้อมนะครับก็นิดนึงนะครับตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ทั้ง4 ท่านเลยทั้ง4 ท่าน
ขอบคุณพี่เตอร์ทั้ง 4ท่านนะครับ
เชิญลงด้านเวทีเลยค่ะ
เหลืออีก 2 ทีมพร้อมนะครับทางด้านข้างเวทีนี้
2 ทีมเตรียมตัวให้พร้อมนะคะพี่ยนต์เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอพี่เตอร์ยนต์นะครับ พี่เก๋เปิดด้วย แหมทีมเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนั่งแล้วก็ติ๊บโพ